การประดิษฐ์ตัวลูกบายศรีพญานาค การพับกลีบหน้านาค จับใบตองให้ด้านแข็งอยู่ขวา พับครึ่งหาจุดกึ่งกลาง มือซ้ายจับที่จุดกึ่งกลาง มือขวาพับใบตองด้านขวาเฉียงลง แล้วพับม้วนเข้าไปหาจุดกึ่งกลางแล้วหยุด เปลี่ยนมาพับทางด้านซ้าย ม้วนเข้าไปหาจุดกึ่งกลางเช่นเดียวกัน มือขวาจับยอดแหลมของกลีบฝั่งขวา พับม้วนเข้าไปหาจุดกึ่งกลางชนกลีบฝั่งขวาแล้วหยุด ขณะพับกลีบทางซ้าย กลีบทางขวาจะคลายออก ให้ม้วนเข้าเช่นเดิม จัดกลีบให้ชิดกัน เย็บติดด้วยเครื่องเย็บโดยเย็บแบบขวางให้กลีบสองฝั่งติดกัน ตัวลูกบายศรีพญานาค พับครึ่งใบตองที่จะใช้ห่อกลีบหน้านาคเพื่อหาจุดกึ่งกลาง พับริมใบตองด้านซ้ายและด้านขวาลงตั้งฉากกึ่งกลางเป็นรูปสามเหลี่ยม นำกลีบหน้านาคจัดวางบนกึ่งกลางรูปสามเหลี่ยม แล้วยกสันทบสามเหลี่ยมด้านขวา ขึ้นทับกลีบหน้านาคเบี่ยงไปทางซ้าย ยกสันทบทางซ้าย เบี่ยงไปทางขวา ทับสันทบทางด้านขวา จัดกลีบหน้านาคให้อยู่กึ่งกลาง ด้านข้างเป็นร่องบุ๋ม แล้วเย็บติด จะได้ตัวลูกบายศรีพญานาค สำหรับไว้เข้าตัวบายศรีต่อไป